เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่า วันนี้เราให้ยาอะไรกับไก่ 15 วันนะคะ
Down to the honest, and might show you off in Lambos out on Collins. I be
สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูไก่ 15 วันนะคะ ไก่ 15 วันในแกลบเก่า เลี้ยงไก่รอบ 3 นะคะ อันนี้ก็คือไก่ 15 วัน 15 วันวันที่ 15 นะคะ เราจะให้ไก่กินยาอะไร เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่า วันนี้เราให้ยาอะไรกับไก่ 15 วันนะคะ ไปดูกันค่ะ วันนี้เราให้เป็นอัมพูนะคะ แต่คล้ายๆกันนะคะ แต่ว่าตัวนี้เป็นยี่ห้ออะไรไม่แน่ใจ อันนี้จะเป็นตัวยาที่เราให้วันนี้นะคะ 400 ml นะคะ 400 ml ต่อน้ำค่ะ โรงเรือนนี้ก็จะโรงเรือนใหญ่นิดนึง โรงเรือนนี้ตอนมาก็ประมาณ34 กรัมนะคะ ไก่ที่เข้าวันแรก 34 กรัมค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกโรงเรือนหนึ่งนะคะ 15 วันเหมือนกัน โรงเรือนนี้ลงก็34 กรัมนะคะ เดินมาถึงครึ่งทางแล้ว กับแกบเก่า นำกลับมาเลี้ยงไก่รอบที่3นะคะ 15 วัน จากคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ